สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะมา ถ่ายนะครับพระอาทิตย์ตกนะครับกับเลนส์นะครับ super tele นะครับหรือว่าเลนส์ระยะอ่าสองร้อย หกร้อยมิลนะไอสองร้อย ห้าร้อยมิลนะครับ กับ นิคอนนะครับ ดี แปดห้าศูนย์ นะครับวันนี้นะฮะตอนนี้เราจะมาถ่ายพระอาทิตย์ตกนะครับก็คือตกที่น้ำนะครับกับเลนส์ตัวนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า เลนส์บ้องข้าวหลามเลนส์นี้มันจะถ่ายออกมาเป็นยังไงครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็น เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกลางทะเลนะครับก็ลุ้นว่าจะมี เมฆมาบังหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่อ่าวนาวิกโยธินนะครับ จะมีคนนะครับมา ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกทำเลนะครับเดี๋ยวหาจุดที่ มันจะลงสวยๆนะครับ ครับตำแหน่งของเรานะครับก็จะหา ตำแหน่งที่มันใกล้น้ำนะครับหรือว่ามันเลียดน้ำมากที่สุดนะครับหรือว่าใกล้กับ ชายหาดนะครับเราก็เลือกตรงที่มัน เป็นตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะต้องมาดูกันนะครับ หรือว่าเราจะ ดูในแนวของพระอาทิตย์ตกนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะโอเคนะฮะ จะได้แบบน้ำท่วมไม่ถึงนะฮะ ก็จะได้แบบ เผื่อไม่ได้โฟกัสไปด้วยนะฮะ ครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับกับ การเอาเลนส์นะครับระยะ สองร้อย ห้าร้อย มิลนะครับแล้วก็เอามาใช้ในการถ่ายพระอาทิตย์ตกนะครับ ของอ่าตกที่กลางทะเลนะครับวันนี้ก็ ไม่มีเมฆบังนะครับก็โอเคเลยนะครับจริงๆก็หวั่นใจนิดๆนะครับว่าจะมีเมฆมาบังหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับกับการที่ ไม่มีเมฆมารบกวนนะครับแล้วก็ได้ภาพแล้วก็ได้วิดีโอที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับผมไปเลยเย้